สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ คลิปนี้เจนนี่จะมารีวิวเคสกันน้ำ GoPro เก้า ค่ะ ว่าของ GoPro แท้กับของ Telesin เนี่ย พอลงน้ำแล้วเนี่ยนะคะ ประสิทธิภาพของวิดีโอหรือรูปภาพเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูในกล่องก่อนค่ะ ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีอะไรในกล่องบ้างนะคะ เจนนี่ขออนุญาตเปิดของ GoPro แท้ก่อนนะคะ ปกติเคสกันน้ำของ GoPro แท้นะคะ จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะจะมีตัวฐานนะคะที่เอาไว้ต่อกับเคสกันน้ำหรือว่าตัวกล้องก็ได้นะคะ มีตัวสกรูหนึ่งตัว คู่มือการใช้งาน มีฝาแบบโล่งนะคะที่เอาไว้ทัชสกรีนได้ด้วย ตัวเคสกันน้ำอยู่นี่ โอ้ยดูหล่อมากเลยอะสำหรับเคสกันน้ำของ GoPro แท้นะคะ เขาจะมีฝาหลังมาสองแบบนะคะ แบบทึบนะคะ แบบทัชสกรีนไม่ได้สำหรับลงน้ำนะคะ ถ่ายเซลฟี่ทะเล ถ่ายวิดีโอในทะเล ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นฝาหลังแบบโล่งนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานบนบกนะคะ ก็คือเคสกันอ่าเคสเนี่ยจะช่วยกันกระแทกนะคะ แล้วก็ทัชสกรีนไปได้ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูในกล่องของเคสกันน้ำ Telesin กันบ้างนะคะ อันนี้หลบ มีสกรูมานะคะ มีตัวฐานเหมือนกัน แล้วก็มีเคสกันน้ำ GoPro เลยค่ะ เขาไม่มีฝาหลังแบบโล่งมาให้นะ มันจะมีเป็นฝาหลังแบบทึบมาเลย สำหรับวิธีการใช้งานของเคสกันน้ำ GoPro แท้กับของ Telesin นะคะ จะแตกต่างกันตอนเปิดฝานะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะทำให้ดู อันนี้ของ Telesin นะคะ เปิดง่ายๆเลยแค่งัดจากด้านบนนะคะ ฝาหลังก็เปิดได้แล้ว เวลาปิดก็แค่ปิดฝาหลังนะคะ แล้วก็เกี่ยวจากด้านหลัง แล้วก็กดลง ต่อไปอันนี้เป็นเคสกันน้ำของ GoPro แท้นะคะ วิธีการเปิดนะคะ จะเป็นล็อกแบบสองชั้นนะคะ ให้เรากดตัวนี้ก่อน เลื่อนตรงนี้มานะคะ แล้วค่อยงัดขึ้น แบบนี้ เราค่อยเปิดฝาหลัง เวลาปิดก็ปิด เกี่ยวฝาหลัง แล้วก็กดลง วิธีปิดนะคะสำหรับ Telesin กับ GoPro แท้ปิดเหมือนกัน แต่ตอนเปิดเปิดต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอากล้องใส่ในเคสกันน้ำทั้งสองยี่ห้อแล้วเนี่ย ภาพมันจะออกมาเหมือนกัน หรือว่าจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไป ไปกันเลย จากการทดสอบใช้เคสกันน้ำทั้งสองยี่ห้อทั้ง Telesin และของ GoPro แท้นะคะ ส่วนตัวเจนนี่คิดว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่มันจะมีจุดต่างกันตรงที่ว่าใครที่อยากได้เคสกันน้ำหรือเคสกันกระแทกเอาไว้ใช้บนบกด้วย แล้วก็ในน้ำด้วยนะคะ เจนนี่แนะนำให้ใช้เป็นของ GoPro แท้ เนื่องจากว่าของ GoPro แท้เนี่ยเขาจะมีฝาหลังแบบโล่งมาให้ ฝาหลังแบบโล่งใช้ในกรณีที่ใช้บนบกนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ฝาหลังแบบโล่งเนี่ย เวลาเราพูดเนี่ยเสียงพูดมันจะได้ยินชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาเคสกันน้ำไปลงน้ำอย่างเดียวเลย จะไม่เอาเคสกันน้ำใช้บนบกอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นของ Telesin ก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเคสกันน้ำของ Telesin เนี่ยค่อนข้างจะถูกกว่าของ GoPro แท้อยู่หลักพันเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เคสกันน้ำ GoPro แท้หรือของ Telesin นะคะ สามารถทักแชทมาที่เพจ Extreme GoPro หรือจะกดสั่งซื้อเองได้ที่ Shopee Extreme GoPro ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยนะ